เสียงเตือนที่ถูกเมิน Isaiah บทที่ สาม ถึงบทที่ ห้า เริ่มจากชีวิตจริงของเมืองหนึ่งที่ดูเหมือนยังเดินต่อไปได้ ทุกอย่างยังมีผู้นำ ยังมีโครงสร้าง ยังมีระบบ แต่พระเจ้ามองเห็นบางอย่างที่คนในเมืองไม่เห็น คือหัวใจของสังคมกำลังทรุดลงทีละชั้น โดยไม่มีใครหยุดดู พระเจ้าตรัสว่าจะทรงเอาสิ่งค้ำจุนออกไป ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อเปิดโปงว่า สิ่งที่มนุษย์คิดว่ามั่นคงนั้นจริงๆแล้วพึ่งพาอะไรอยู่ เมื่อผู้นำทุกระดับถูกดึงออก คนที่เหลือไม่ได้แค่ขาดผู้นำ แต่ขาดความรับผิดชอบต่อกัน และนี่คือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายที่ไม่ต้องมีสงครามเกิดขึ้นก็ได้ Isaiah บอกว่าคนหนุ่มจะลุกขึ้นเหนือผู้ใหญ่ คนไม่มีวุฒิภาวะจะถูกดันขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งสำคัญ ไม่ใช่เพราะเขาพร้อม แต่เพราะสังคมไม่มีใครอยากรับภาระแล้ว นี่ไม่ใช่คำพยากรณ์ที่ไกลตัว มันคือภาพของสังคมที่ทุกคนอยากได้สิทธิ์ แต่ไม่มีใครอยากแบกรับน้ำหนักของการตัดสินใจ เมื่อความรับผิดชอบหายไป ความสัมพันธ์จะเริ่มเปลี่ยน คนจะกดคน คนจะใช้กัน คนจะเอาตัวรอดโดยไม่สนใจว่าคนข้างๆจะล้มลงหรือไม่ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความรุนแรง แต่คือความเคยชินกับความไม่ยุติธรรม Isaiah พูดถึงผู้นำที่กินทรัพย์ของคนยากจน และสะสมไว้กับตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด พระเจ้าไม่ได้ตำหนิความมั่งคั่ง แต่ตำหนิระบบใจที่ใช้ตำแหน่งเพื่อกอบโกย และใช้ความชอบธรรมเป็นฉากหน้า ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคนไม่รู้ แต่เพราะคนเลือกไม่ฟัง จากนั้น Isaiah หันไปพูดถึงท่าทีของผู้คนที่หลงอยู่กับภาพลักษณ์ ความสวยงามและการอวดตัวเอง จนลืมว่าข้างในกำลังว่างเปล่า นี่เป็นการเปิดโปงวัฒนธรรมที่ให้คุณค่ากับเปลือกนอกมากกว่าความจริงภายใน เมื่อสังคมเริ่มตัดสินกันด้วยภาพลักษณ์ ความจริงจะค่อยๆเสื่อมถอย พระเจ้าตรัสว่า สิ่งที่เคยถูกยกย่องจะถูกถอดออกทีละชิ้น เพื่อให้เห็นว่า เมื่อความหมายภายในหายไป สิ่งภายนอกจะไม่สามารถพยุงชีวิตอยู่ไว้ได้ ความสวยงามที่ไม่เชื่อมกับความยุติธรรม จะกลายเป็นภาระแทนที่จะเป็นพร Isaiah บทที่สี่ พระเจ้าพูดถึงวันที่ผู้คนจะเหลือกันเพียงน้อย แต่จะเริ่มแสวงหาความสะอาดภายในอย่างจริงจัง พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะทรงปกคลุมผู้ที่เหลืออยู่ ด้วยการทรงสถิตที่นำการพักและความปลอดภัยกลับมา เมื่อความเย่อหยิ่งถูกถอดออก พื้นที่สำหรับการฟื้นฟูจึงเกิดขึ้นได้จริง แล้วอิสยาห์บทที่ห้าเปิดด้วยบทเพลงของสวนองุ่น พระเจ้าทรงเล่าถึงการทุ่มเท ความใส่ใจ และความคาดหวังที่พระองค์มีต่อประชากรของพระองค์ สวนองุ่นนี้ไม่ได้ถูกละเลย ทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้อย่างดีที่สุด แต่ผลที่ออกมากลับไม่ตรงกับสิ่งที่ควรจะเป็น ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การจัดเตรียม แต่คือการตอบสนองของมนุษย์ พระเจ้าคาดหวังความยุติธรรม แต่ได้รับความรุนแรง คาดหวังความชอบธรรม แต่ได้เสียงร้องด้วยความทุกข์ นี่คือหัวใจของ Isaiah บทที่สามถึงบทที่ห้า ไม่ใช่เรื่องของความบาปส่วนตัว แต่เป็นระบบของชีวิตที่ผิดทิศผิดทาง เมื่อความยุติธรรมถูกแทนที่ด้วยผลประโยชน์ส่วนตัว สังคมจะเริ่มเน่าเสีย Isaiah ประกาศคำเตือนต่อคนที่เรียกความชั่วว่าดี และเรียกความดีว่าชั่ว มีค่านิยมกลับหัว ความสับสนจึงกลายเป็นเรื่องปกติ เมื่อสังคมไม่ฟังเสียงเตือนเล็กๆ การสั่นสะเทือนใหญ่จะตามมา และทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่จะมาจากการเพิกเฉยซ้ำๆต่อเสียงเรียกร้องให้กลับใจ